เรื่องผู้เข้าประกวด Miss Grand International ที่ติดโควิด สิบเก้า สองประเทศนะครับ นั่นก็คือประเทศ Nigeria แล้วก็ประเทศ kenya นะครับ ทั้งสองท่านเดินทางมาถึงประเทศไทยวันที่ ยี่สิบแปด นะกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็ผลตรวจออกมาปรากฏว่า Nigeria นั้นพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า ในวันที่ สอง มีนาคม ส่วนของ kenya นั้นนะครับเพิ่งแจ้งมาเมื่อวานว่าติดโควิด สิบเก้า ในวันที่ สาม มีนาคม สาเหตุที่ช้ากว่ากัน หนึ่ง วัน เพราะว่า kenya นั้น ทางโรงพยาบาลได้ผลไม่ค่อยชัดเจนว่าจะวินิจฉัยเป็นอย่างไรก็เลยต้องส่งไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ช่วยวินิจฉัยในข้อเท็จจริง ซึ่งก็สรุปมาว่าติดโควิดทั้งสองท่านนะครับ ต้องบอกขั้นตอนของการเดินทางมาก่อนนะครับ ว่าเราจะ request หรือทุกท่านก่อนออกเดินทางจะต้องมีเอกสารในการตรวจร่างกายจากประเทศของตัวเองนะครับ และความพร้อมนั่นก็คือ Fit to Fly นะฮะซึ่งทุกท่านมีอยู่แล้ว การที่ทุกท่านมี Fit to Fly ก่อนออกเดินทางเนี่ยก็คือร่างกายแข็งแรงไม่มีโควิด สิบเก้า แล้วก็แอนติบอดีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับในการที่จะสามารถนะใช้ชีวิตหรือป้องกันโรคได้นะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อเดินทางมาถึงนะครับ มีการตรวจเจอขั้นตอนในการทำก็คือจะต้องย้ายนะครับทั้งสองประเทศไปที่โรงพยาบาลขณะนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชเป็นที่เรียบร้อย เข้าการรักษาตามขั้นตอนของแพทย์นะครับ ตามหลักการมาตรฐานของประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยนะครับจากทวีปอื่นก็จะต้องเก็บตัวรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างน้อย สิบ วัน แต่ถ้าเป็นบุคคลที่มาจากทวีปแอฟริกาก็จะต้องเก็บตัวรักษาอย่างน้อย สิบสี่ วัน ซึ่งจะมากกว่ากันนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วจะทราบได้อย่างไรว่าหายแล้ว กดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าจะต้องมีการตรวจซ้ำอยู่เรื่อยๆ และจะต้องมีผลการตรวจที่ไม่มีผลโควิดต่อเนื่องกันสองครั้งนะครับ ในระยะห่างพอสมควร ซึ่งทางการแพทย์จะเป็นผู้กำหนด นั่นคือแสดงการยืนยันว่าไม่พบเชื้อโควิดติดต่อกันสองครั้งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งก็คือแอนติบอดีจะต้องสูงขึ้นในระดับมาตรฐานที่ทางการแพทย์ยอมรับว่ามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแล้ว ซึ่งเป็นตัววัดนะครับทั้งสองตัวนี้ในการที่จะสรุปได้ว่าสามารถออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะครับ ซึ่งถ้าในเคสของสองประเทศนี้นะครับไม่มีอะไรผิดคาดและไม่มีการเจอเชื้อซ้ำนะฮะก็จะสามารถออกมาได้ประมาณสักวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็นอย่างเร็วสุดนะครับ ประมาณสักวันที่ สิบเจ็ด นะฮะ เดือนมีนาคมนี้นะครับ ซึ่งก็ยังทันกับการทำกิจกรรม ถึงแม้จะไม่ได้ทุกกิจกรรม แต่ก็ยังสามารถทำกิจกรรมที่เหลือได้ค่อนข้างเยอะ และยังขึ้นเวทีในการประกวดได้นะครับ ส่วนในขณะนี้ไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับ ทั้งสองประเทศยังคงให้อยู่ในการประกวด เพราะว่าทุกๆประเทศก็อยู่ในห้องส่วนตัวเป็นการควอรันทีนอยู่แล้ว เพียงแค่ทั้งสองประเทศนี้เปลี่ยนที่นะครับในการพักจากโรงแรมเป็นโรงพยาบาล ซึ่งยังทำกิจกรรมได้ เพราะเนื่องจากว่าทุกๆคนเป็นการทำกิจกรรมผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ ส่วนเพื่อนๆนางงามก็ไม่ได้ ตกใจอะไรนะครับ เพียงแค่สอบถามถึงรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับ ก็ได้ชี้แจงไปหมดแล้ว เพราะเรามีไลน์กรุ๊ปอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทีมงานไม่มีใครได้เข้าไปสัมผัสใกล้ชิดนะครับ กับทั้งสองประเทศนะฮะ ทั้งไนจีเรียก็เคนยาด้วยนะครับ ก็ส่วนนางงามที่เหลือทั้งหมดณขณะนี้นะครับที่ตรวจไปหมดเรียบร้อยแล้วก็คือไม่มีใครมีผลโควิด สิบเก้า นะครับ ก็พบแค่สองท่าน ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งสองประเทศยังอยู่ในเกมการประกวดอยู่นะครับ แล้วก็การประกวดก็ยังดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็รอน้องทั้งสองประเทศนี้ออกมาก็ร่วมทำกิจกรรมที่เหลือแล้วก็ขึ้นเวที final นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ขอบคุณครับ